สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 23 กรกฎาคม 2568 นะสำหรับดาวโจนส์ VIP เมื่อวานนี้ก็เข้านะ เข้าอยู่เนาะ ดาวโจนส์เช้าก็เข้าด้วยดาวโจนส์ VIP ก็เข้าด้วยแต่ไม่รู้จะมีใครได้หรือเปล่าเท่านั้นแหละ ถ้าไม่มีใครได้ก็ไม่มีความหมายละ <laughs> ต้องมีคนได้ถึงจะดีใจ ถ้าไม่มีคนได้ก็ไม่ดีใจล่ะนี่เพราะว่าที่เอาเลขมาลงเป้าหมายก็คืออยากให้สมาชิกได้เงินมีเงินนะครับ ประมาณนี้นะเมื่อวานนี้ให้6กับ7มา72นะกับ85ข้างล่างนะครับก็272นะครับอันนี้ดาววีนะครับวีนะครับ เข้าอยู่นะครับเมื่อวานนี้นะครับวันนี้เอาอีกนะวันนี้เอาอีกใครที่ไม่ได้ก็เอาใหม่นะครับประมาณนี้มันมีอยู่2เอานะครับเอาอีกเอาใหม่ เอาอีกเอาใหม่เอาไหม อะไรอีกครับเอาโว้ย <laughs> ถ้ามีเอาอะไรอีก <laughs> เอาไปเลย <laughs> คำไหนเหมาะสมที่สุดเอาใหม่เอาใหม่ก็หมายความว่าคน งวดที่แล้วเขาพลาดนะ เอาใหม่นะ เอาอีกเอาอีกก็หมายความว่างวดที่แล้วเขาได้อยู่ประมาณนี้นะครับเขาได้อยู่เอาอีก เอาไปเลยเหรอฮะความหมายเขาว่าไง พูดเรื่องตลกเอง ยกให้เลย เพราะสมองมันจะมีแต่เรื่องเบาๆ มีแต่เรื่องเบาๆเรื่องตลกซะส่วนมาก ไม่มีเรื่องเครียด แต่เวลาเครียดก็เครียดมากนะ เครียดจนน้ำตาไหล ไหลเอาผ้าเช็ดตัวเช็ดก็ยังไม่พอต้องเอามาปิด จดนะครับจดเอาจดเอา เอาไหมเอาไหมเอาอีกอะไรจะเอาอะไรก็เอาทั้งนั้นนะครับประมาณนี้นะครับ9กับ0นะ2 3 4 5 6นะครับ อาจารย์อะไรก็ไม่รู้ไม่พูดเรื่องเลขเลยพูดแต่เรื่องอื่น <laughs> สมาชิกบางท่านก็ว่าแบบนี้แหละ <laughs> ถ้าพูดแต่เรื่องเลขมันเครียดอ่ะมันเครียด ง่วงนอน4940 5950 6960นะเด็ดสุดนะตัวรองก็คือ2920นะครับ โอเคนะ โอเคครับตามนี้กันแล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี ครับสวัสดีครับ